บทที่ ห้า รูปแบบของความคิดอันเป็นปาฏิหาริย์จะเพิ่มพูนความมั่งคั่งของคุณได้อย่างไร โลกทั้งโลกและทรัพย์สมบัติทั้งหมดของมันในทะเล อากาศ และพื้นดินได้อยู่ที่นี่ก่อนที่คุณจะเกิดขึ้นมา ให้เริ่มที่จะคิดถึงความร่ำรวยที่ไม่ได้ถูกบอกเล่าและไม่ได้ถูกค้นพบทั้งหมดรอบๆตัวคุณ โดยรอคอยให้ความเฉลียวฉลาดของมนุษยชาติได้นำมันออกมาเบื้องหน้า ปัจจุบันมีเศรษฐีเงินล้านและระดับพันล้านมากขึ้นในประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งมากกว่าในช่วงเวลาใดๆก่อนหน้านี้ในประวัติศาสตร์ แค่ไอเดียเดียวที่ถูกต่อยอดไปสู่ความเป็นจริง ก็สามารถนำความมั่งคั่งมาให้คุณได้ คุณอยู่ที่นี่เพื่อที่จะปลดปล่อยความงดงามที่ถูกขังอยู่ภายในตัวคุณ และล้อมรอบตัวคุณเองด้วยความหรูหรา ความสวยงาม และความร่ำรวยของชีวิต ยิ่งคุณเริ่มได้เร็วเท่าไหร่ มันก็จะดีมากขึ้นสำหรับคุณและโลกทั้งหมดเท่านั้น